สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับพี่กระต่ายในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ต่ายจะมาพูดถึงเรื่องของการดื่มน้ำมะนาวเพื่อลดพุงหรือว่าลดน้ำหนักนะคะ ซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินว่าการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆสักแก้วหนึ่งนะคะ จะช่วยให้ลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่ต่ายจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มะนาวเนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่รสชาติที่เปรี้ยวจี๊ดสะใจหรือว่าเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายเท่านั้นนะคะ การดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำเนี่ยเขาจะช่วยทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะ แถมยังเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับสาวๆที่อยากลดน้ำหนักอีกด้วยนะคะ การดื่มน้ำมะนาวไม่ว่าจะดื่มในตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนนะคะ ก็ล้วนมีดีต่อสุขภาพร่างกายทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าในน้ำมะนาวเนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระแถมยังมีวิตามิน B แล้วก็แร่ธาตุต่างๆด้วย แล้วก็ในน้ำมะนาวยังมีกรดซิตริก กรดมาลิกที่เป็นส่วนประกอบด้วยนะคะ ที่จะช่วยคงความสมดุลของค่า pH ในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งถ้าสาวๆดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนเป็นประจำนะคะ ทุกคนสารอาหารดีๆจากน้ำมะนาวเนี่ยก็จะช่วยบำรุงให้ร่างกายของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากขึ้น ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่เป็นไข้หวัดได้ง่าย ๆนะคะ หลายคนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับน้ำมะนาวลดน้ำหนักลดความอ้วนกันมาไม่น้อยใช่ไหมคะ ซึ่งหลายๆคนยังอาจสงสัยว่าเฮ้ย น้ำมะนาวเนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้จริงเหรอนะคะ ซึ่งอันที่จริงแล้วผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวชนิดต่างๆนะคะเขาจะสามารถช่วยลดพุงให้สาวๆได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ซึ่งวิธีการดื่มน้ำมะนาวลดน้ำหนักหรือว่าลดความอ้วนหรือว่าลดพุงเนี่ยทำได้ง่ายมากทุกคนเพียงแค่น้ำมะนาว1ลูกนะคะ ให้ผสมกับน้ำอุ่น1แก้วคนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ดื่มเป็นประจำทุกวัน หลังจากการตื่นนอนหรือว่าก่อนเข้านอนก็ได้เพียงเท่านี้นะคะกรดจากน้ำมะนาวก็จะเข้าไปกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่ายนะคะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายได้ดีขึ้น ขับถ่ายได้คล่องขึ้นนะคะ น้ำมะนาวจึงเป็นเครื่องดื่มดีท็อกนะคะ ที่จะคอยกำจัดสารพิษที่ตกค้างออกจากลำไส้ของเรานะคะเนี่ยแหละค่ะก็คือวิธีลดน้ำหนักด้วยตัวเองที่ง่ายแสนง่าย การดื่มน้ำมะนาวลูกหนึ่งผสมกับน้ำอุ่น1แก้วนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ดีมากๆเลยที่เป็นตัวที่แบบเหมือนช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นนะคะพอระบบขับถ่ายเราดีขึ้นเนี่ย เขาเรียกอะไรหน้าท้องมันก็จะแบนทำให้เราไม่มีหน้าท้องนะคะ อย่างตื่นเช้ามาเนี่ยโหขับถ่ายดีขับถ่ายคล่องคือแบบหน้าท้องนี่แบนไปเลยนะคะสำหรับวิธีการดื่มของพี่ต่ายเนี่ยพี่ต่ายก็จะดื่มคือเลือกดื่มเลยว่าจะดื่มในตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนก่อนนอนก็ได้นะคะ อย่างถ้าสมมติว่าเป็นดื่มในตอนเช้าเนี่ยพี่ต่ายก็จะน้ำ1แก้วน้ำอุ่น1แก้วนะคะ ผสมกับน้ำมะนาว1ลูกนะคะ หรือถ้าคนที่แบบขับถ่ายยากมากๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ดื่มน้ำอุ่นกับน้ำมะนาวเนี่ย ในตอนกลางคืนก่อนนอนได้เลย พอเราตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าระบบขับถ่ายเรามันจะดีขึ้น แล้วมันจะคล่องขึ้น แล้วมันจะออกแบบออกเยอะกว่าปกตินะคะนี่แหละค่ะก็เป็นวิธีง่าย ๆนะคะ ที่หยิบของที่อยู่ในบ้านของที่ใกล้ตัวนะคะ มาดูแลสุขภาพแล้วก็มาดูแลหุ่นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องของพี่กระต่ายไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะเอาสาระดีๆมาบอกต่อทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย